อะยังไงคะช่วงนี้เป็นคนคลั่งรักเหมือนคนอื่นไหมคะ
ค่ะ โอ้ยเหมือนคนอื่นเหมือนใครบ้างแม่
เออ หลายคู่ก็คลั่งรักกันมากเลยนะ
<laughs> ช่วงนี้ใช่ไหมคะ
คู่เธอล่ะ
ของ ของหนูก็ก็แบบสบายใจเย็นๆไปเพราะว่าตอนนี้ทำงานหนักมากแต่ว่าก็แบบว่ารู้ว่ามีกันและกันค่ะอืม
เออ เออเป็นคู่ที่เรื่อยๆเหรอยังไง
เป็นคู่ที่เรื่อยๆแต่ว่าหนูว่าช่วงนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นยังไงนะแต่ว่าของหนูอะมันเป็นช่วงที่แบบหลังจากโควิดมามันเร่งถ่ายละครทุกเรื่องเลยแล้วก็เลยทำงานแบบเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยไม่ค่อยมีเวลา
จริงๆเราไม่ใช่คู่ที่หวือหวาไหมหรือว่าเป็นคู่ที่หวือหวาแต่ไม่มีเวลา
เป็นคู่ที่ก็จะพยายามที่จะ <laughs> พยายามที่จะอยากจะไปแบบเออดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาค่ะอืม
อืมเขาเคลียร์คิวให้เราบ้างปะ
เขาก็เคลียร์คิวแต่ว่าตัวตัวเราตัวเราก็ค่อนข้างแบบแน่นเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนมากเวลาไม่ตรงกันเหรอมุกหรือยังไง
เวลาไม่ตรงกันเลยเพราะว่าของของมุกเอออย่างเรื่องนี้มุกก็เล่นเป็นฝาแฝดใช่ไหมคะก็มันวันหนึ่งมันก็ต้องเปลี่ยนชุดอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นสองตัวในวันเดียวอยู่แล้วแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เล่นอีกตัวหนึ่งมันก็เป็นสาม character ในในในตลอดทั้งตลอดอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ค่อนข้างวุ่นวายกลับบ้านก็ต้องอ่านบทอ่ะมันไม่มันไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเท่าไหร่ค่ะ
พอเวลาไม่ตรงกันอย่างนี้คือใครงองแงมากกว่ากันระหว่างแม็กกับเรา
อืมจะมุกไม่ได้งอแงเรื่องความสัมพันธ์เท่าไหร่แต่จะเป็นงอแงว่า <laughs> เหนื่อยมาก <laughs> แล้วก็บทยาวมากเรื่องนี้คือจะบทยาวค่ะแล้วก็มุกค่อนข้างกดดันตัวเองด้วยความที่เราเราเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราแล้วเราต้องไปเล่นเป็นบทแบบ
<laughs> เออ
bossy แบบสั่งคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยบางทีหนูหนูไม่มีชุดความคิดนั้นเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องไปแบบ ก็ต้องก็ต้องมีสมาธิกับตัวเองเยอะเลยเลยเลยแบบว่าก็บางทีก็งอแงว่าเอ้ยพี่มันมันยากจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณแม็กเขาให้กำลังใจเธอยังไงบ้าง
เขาก็จะหาขนมอร่อยให้กินค่ะ <laughs> เขาก็จะสั่งมาให้อะไรอย่างเงี้ยบ้างแล้วก็
<laughs> เออ
แบบ เออแบบบางทีก็บอกพิกัดให้เราให้เราไปไปดูว่าแบบเอ้ยร้านนี้อร่อยนะอะไรเงี้ยบางทีเขารู้ว่าเราอ่ะเป็นคนแบบชอบกินขนมจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะหาความสุขให้เราในช่วงที่เราแบบทุกข์อยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ว่าเขาเอาใจใส่ดีดูแลดีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะเขาเขาเป็นคนใส่ใจค่ะอืมถึง
ถึงไม่ได้เจอกันแต่ใส่ใจตลอดเวลา
ใช่ถึงไม่เจอเหมือนหนูก็รู้ว่าหนูมีเขาอยู่อะไรเงี้ยมันก็สบายใจ
แต่ดูเหมือนเราไม่ค่อยมีรูปคู่อะไรกันเลยนะ
เห็นไหม ไม่มีรูปหนูหนูค่อนข้างแบบว่าเกเกรงใจเกรงใจแบบทางแฟนคลับฝั่งฝั่งเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็เลยเอ้ยเป็นแบบนี้ดีกว่าแล้วเราก็มันมันจริงๆมันไม่จำเป็นต้องแบบลงรูปอะไรกันมากมายอยู่แล้ว
อ่า
<laughs> เพราะปกติเวลาเราไปเราก็ ไม่ไม่ค่อยมีรูปคู่กันด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่ามีไอจีส่วนตัวของกันและกันอย่างนี้แบบว่าเอาไว้ลงรูปคู่อย่างเงี้ย
ไม่ ไม่มีเลยแม่ <laughs> ไม่ได้มีเลยเพราะว่าเพราะว่าเออมันไม่ได้ถ่ายรูปด้วยกันมากกว่าแบบมันถ้าถ่ายให้กันมันก็มีคนเดียวอยู่ดี
อ้าว
<laughs> อะไรเงี้ยเซลฟี่มันก็ไม่สวยเลยแล้วก็ยังไม่ได้คิดว่าจะถ่ายรูปคู่ลงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้มีแบบถ่ายมีรูปสวยๆด้วยกันเลย
<laughs> ตอนนี้กี่ปีแล้วครับ
<laughs> ปีปีหนึ่งค่ะปีกว่าๆค่ะ
เป็นไงบ้างทุกอย่าง happy ดี
ทุกอย่าง happy ดีสบายใจค่ะก็แบบเรา คือมุกเวลามีความรักมุกรู้สึกว่ามุกมีพลังทำนั่นทำนี่ทำเรื่องที่มันเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยเหมือนจะทำไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็แบบเรามีกำลังใจเราก็เออฮึดสู้อย่างเงี้ยค่ะ
ยังมีเรื่องของแฟนคลับเขาแบบมาอะไรอย่างนี้เราบ้างไหม
อ๋อ มันก็มัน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 ก็มีมีบ้างค่ะ เพราะว่าเออเขามีทั้งแฟนคลับต่างชาติด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยรวมแล้วแบบแฟนคลับพี่ๆเขาน่ารักมากๆค่ะ
เรามีการจัดการยังไงบ้างคะกับแฟนคลับที่เข้ามา
เออตัวมุกก็จะพยายามแบบว่ามุกมุกก็อ่านแล้วก็รับฟังนะว่าเออแบบ แบบว่าอันอันไหนอันไหนที่เราทำแล้วแบบเออแฟนๆเขาไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เราก็สุดท้ายเราก็เป็นเป็นเราค่ะ <laughs> ใช่
อืมเราก็เข้าใจในจุดนี้เนาะ
ใช่ใช่เราเราเราก็อืมบางถ้าเรื่องที่เราผิดเราแบบเราก็โอเคแหละเราเราต้องปรับเราก็ขอโทษแต่ว่าถ้าเรื่องเรื่องไหนบางทีมันก็เป็นเป็นเรื่องที่ไม่ได้ผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยืนยันว่าความสัมพันธ์ของเราไม่ได้ลดน้อยถอยลงหลังจากที่แบบว่าใครจับตาเรื่องของรูปคู่ต่างๆอ่า
ใช่ <laughs> อืมใช่ใช่ใช่ค่ะควความสัมพันธ์ยังเหมือนเหมือนเดิมแค่แบบว่าไม่ไม่ค่อยมีเวลา
เออ แต่ใส่ใจมากขึ้นกว่าเดิม
<laughs> ก็ก็ก็มีเหตุที่ต้องใส่ใจกันมากขึ้นเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้แบบว่าเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออมุกเห็นล่าสุดไป มีคนแชร์ออกรายการของพี่นิกกี้
อ๋อใช่ใช่
ยังไงคะพี่การ อะไรนะ
อ๋อเออใช่ใช่ค่ะก็
หลุดมาเลยเหรออีกการ
มันมันไม่ได้หลุดหรอกมันก็แบบเหมือนมันอยู่แก๊งเพื่อนอ่ะมันก็พูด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 ไปค่ะใช่มันก็มีเหตุมันมีมันมีเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นกับมุกจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมอืม
เอ้ยไม่ใช่ขึ้นกับมุกสิแบบมันมันมันมีเหตุการณ์แบบนั้นที่เอาไว้ให้เล่าจริงๆมันก็จริงๆมันก็ไม่ได้กับมุกแบบ
อืม
ตรงมากขนาดนั้นแล้วก็ไม่ใช่คนที่ทุกคนคิดค่ะอืม
เออเออแต่ว่า <laughs> แต่เป็นเรื่องที่
อย่าโยง
หลายคนแบบว่าจับตามากเลยนะ
อ๋อใช่ไหม โอ้หนูต้องขอโทษนะคะจริงๆแล้วในคลิปนั้นน่ะหนูก็มีถ้าถ้าฟังหนูก็จะมีพูดว่าตัดออกหมดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่นิกกี้เขาก็คงคิดว่าหนูพูดเล่นๆแล้วหนูก็ไม่ได้ไปบีบอะไรเขาต่อเขาก็ไม่ได้ตัดอะไรแต่ว่าแต่ว่าเอ่ออย่าอย่ารบกวนอย่าโยงดีกว่าเพราะว่าเรื่องเก่าๆก็ตามที่หนูสามแหละมันก็จบไปแล้วแล้วหนูคิดว่ามัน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 ควรพอแล้วอ่ะมันมันต่างคนมันผ่านมันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อย่าโยงเนาะอย่าโยง อืม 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 อืมก็คือแบบว่าไม่ใช่คนที่หลายคนคิด
อ่าใช่ใช่ใช่ <laughs> ใช่ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> อามุกเป็นไงบ้างปีนี้แบบเห็นบอกว่าเราก็เป็นเจเพศด้วย เออใช่ไหม
เออใช่แต่ตัวหนูอะกลับรู้สึกว่า
เป็นเจเพศที่ดี
หนูหนูไม่แน่ใจว่าเป็นเบญจเพสแบบไหนเพราะว่า เออถ้าถ้าหนูว่ามันคงไม่แย่กว่าปีที่แล้วหรือปีก่อนๆนี้คือ
เออเออ
หนูรู้สึกว่าหนูเบญจเพสไปตั้งแต่ยี่สิบสามยี่สิบสี่แล้วคุณพ่อเสียไปแล้วก็มีเรื่องมีราวนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่รู้อาจจะเบญจเพสเร็วก็ได้
อ่า
อ่าตอนนี้อาจจะไม่มีอะไรแล้วหรือเปล่า
แต่ปีนี้โดยรวมคือยี่สิบห้าเต็มก็คือแบบดีใช่ไหม
แต่ตอนนี้ยังดีค่ะไม่มีอะไรเลยก็ก็หวังว่าจะเป็นเบญจเพสที่ดีเป็นชงดี
เออ อื งานฮอตงานรุมมากยิ่งขึ้นไหม
งานตอนนี้ยังไม่แน่ใจเพราะว่าเพราะว่ายังเป็นการเหมือนแบบชำระหนี้เขาก่อน <laughs> เพราะว่าก่อนก่อนโควิดมีอะไรค้างคามาตอนนี้ก็เพิ่งมาเริ่มได้ถ่ายได้ทำเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะอืม
ตอนนี้ก็คือกลับมาลุยงานเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ละค่ะ
อืมต้องระวังหรือต้องอะไรเป็นพิเศษไหมครับกับการกลับมาทำงาน
อ่าก็ต้องระวังแหละเพราะว่าทุกทุกกองก็จะมีจะมีการตรวจ swab กันด้วยค่ะแล้วก็ตอนนี้มุกก็ มุกก็ถ้าช่วงวันไหนว่างมุกก็มุกก็กำลังอินกับ YouTube มากๆเลยก็เลยแบบว่าพยายามถ่ายคอนเทนต์ YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบมันเป็นตัวเองได้เต็มที่ค่ะ
กำลังจะเปิดเป็นของตัวเองหรือเปิด
ก็เป็นของตัวเองเนี่ยแหละก็เลยแบบไปไปช่องพี่นิกกี้อะไรอย่างเงี้ยไปแบบว่าเหมือนโคกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ่าอยากจะเปิดเป็นคอนเทนต์ประมาณไหนยังไง
ก็คอนเทนต์ก็คงเป็นตัวเองเป็นชีวิตประจำวันอยู่กับเพื่อนกินมันนี่โนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ไลฟ์สไตล์ เออ ฝากช่องเลยค่ะมุกข่าให้แฟนๆ
ค่ะขอบคุณค่ะแม่
เออ
อย่าหาว่าขายของนะคะแต่ว่าก็ขายนั่นแหละ
เออ
<laughs> มุกวลนิดนะคะก็เออเป็นรายการชื่อว่ามุกวันละนิดแบบว่าตามชื่อของเราเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากด้วยนะคะ
อ่า โอเค